ใครที่กำลังสนใจนะครับ ออกรถนะครับใหม่ป้ายแดงดาวร้อยผ่อนสบายสบายเชิญมาทางนี้ได้เลย หรือจะเข้ามาหลบแดด เรามีเต็นท์บริการฟรีมีร่มให้ มีน้ำแข็งมีน้ำดื่มบริการ ใครสนใจเข้ามานั่งคุยในส่วนของเรื่องแคมเปญออกรถดีๆกับเราอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีมาบริการถึงที่แล้วนะครับ พี่น้องชาวตลาดนัดช่องแค ใครได้ยินเสียงแล้วนะครับ ยกมือกวักกวักมือเรียก สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา มาตรงนี้ได้เลย ระวังรถหน่อยนะครับ เดี๋ยวรถจะชนนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ มีน้ำดื่มบริการฟรีฝั่งนี้ มานั่งดูแคมเปญรถดีๆ กับเราทีมงานอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์วันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองไม่น่าเชื่อ แต่ต้องเชื่อเพราะจ่ายแค่นี้จริงๆ พร้อมเอกสารนะครับ ง่ายมากนะครับ อาชีพพ่อค้าแม่ขายนะครับบอกได้เลยนะครับ อนุมัติภายใน สาม วันทำการเท่านั้น ไม่ว่าอาชีพไหนนะครับ สนใจอยากออกรถ หรืออยากได้รถไปทำมาหากิน มีตั้งแต่ตอนเดียว ยันสี่ประตูเจ็ดที่นั่งมิวเอ็กใครมองหารถยนต์ เชิญเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับ